ยินดีต้อนรับเข้าสู่แหล่งเรียนภาษาอังกฤษ Phurie Official สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งกับ Phurie Official และนี่คือ English vocabs เติมศัพท์ใส่สมองกันค่ะ จะพูดว่าเขาขับรถกินเลนของเรา เป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงดี ก่อนอื่นเนาะ เมื่อเราเล่าว่าเขาขับรถกินเลน หรือเข้ามาในเลนของเราเนี่ย แสดงว่าเขาขับแล้ว เหตุการณ์เกิดขึ้นละ เรามาเล่าให้ฟัง ดังนั้นเราจะใช้คำกริยาหรือ verb เป็นช่อง 2 ค่ะ ซึ่งเป็นอดีตนั่นเอง วลีที่สื่อว่าขับรถกินเลน ก็คือ drive into เปลี่ยนเป็นช่อง 2 ก็คือ drove into เขาผู้ชายขับรถมาในเลนของฉัน He drove into my lane. He drove into my lane. และมีวลีอื่นๆอีกมากมายที่สื่อว่าขับรถกินเลน เช่น He crossed into my lane. He crossed into my lane. เขาขับข้ามเข้ามาในเลนของฉัน He veered into my lane. เขาฉลับหรือเบี่ยงเข้ามาในเลนของฉัน He cut into my lane. เขาตัดเข้ามาในเลนของฉัน He cut me off. เขาตัดหน้าฉัน He swerved into my lane. เขาเหวี่ยงหรือหักเข้ามาในเลนของฉัน He merged into my lane. เขาเบียดเข้ามาเรียกว่าผสมมั่วตัวเข้ามาเลยทีเดียวในเลนของฉัน He drifted into my lane. เขาสะบัดหรือดริฟต์รถเข้ามาในเลนของฉัน He invaded my lane. เขาบุกหรือว่าล้ำเข้ามาเลนของฉัน He hogged my lane. เขาขับกินที่เข้ามาในเลนของฉัน หรือว่ากินที่ไม่เผื่อใครนั่นเอง และอย่าลืมกด subscribe like share ช่อง Phurie Official และปุ่มแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ